ภาพนี้จะเป็นภาพหน้าประวัติศาสตร์ของครอบครัว ขอญาติผู้ใหญ่ทั้งห้าท่านนั่งไหล่ตรงและส่งรอยยิ้ม เช่นเดียวกันกับคู่บ่าวสาว นี่คือภาพแห่งความทรงจำและศักดิ์ศรีของลูกสาวบ้านนี้ ส่งรอยยิ้มให้กับพี่ช่างภาพค่ะ
วันนี้ก็มาก็ลูกลูกสาวและไม่เรียกลูกสาว พาความสุขดีมาให้ ทางครอบครัวก็วิทยาศาสตร์ กับครอบครัวเล็กน้อยมันจะมาข้อ อ่า น้องพลึกค่ะไม่เรียกลูกสาวค่ะ <laughs> ดีใจพูดไม่ค่อยถูกค่ะ <laughs> ก็ทางทางคุณพ่อของลูกสาวนี่อนุญาตไหมคะ
ทางครอบครัวนะคะทางครอบครัว ยินดีมากๆนะคะ ยินดีรับลูกเขยหลานเขย คนนี้เข้าสู่ครอบครัว ครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่นะคะเรียกว่าครอบครัวธรรมกิรติ เป็นครอบครัวที่ใหญ่มากที่สงขลา สมาชิกทุกคนที่มาในวันนี้ก็คือทายาทธรรมกิรติ เหมารถกันมา เพื่อมารับ หลานเขยนะคะยินดีมากๆค่ะ
เสียงปรบมือนะคะในการสู่ขออย่างถูกต้องด้วยค่ะ